จากเหตุอุทกภัยที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการช่วยเหลือก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยเขามีการมอบเงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยกรณีบ้านเรือนเสียหายทั้งหลังค่ะในพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสค่ะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะมอบเงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอรือเสาะกรณีบ้านเรือนเสียหายทั้งหลังค่ะโดยมีนายสุปิยันเดเมาะเล็งนายอำเภอรือเสาะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรือเสาะพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้ารวมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสบอกว่าจังหวัดนราธิวาสให้ความสำคัญกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยเนื่องจากครั้งนี้เนี่ยสร้างความเสียหายทางชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินรวมทั้งบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนก็เลยฝากไปถึงทุกคนที่รอการช่วยเหลือนะคะว่าภาครัฐพร้อมให้ความช่วยเหลือซึ่งขณะนี้จังหวัดนราธิวาสได้เร่งให้ความช่วยเหลือทุกคนที่ได้รับความเสียหายแล้วก็บอกว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะนอกจากนี้ก็ยังได้เน้นย้ำว่าขอให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะครอบครัวที่มีผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุแล้วก็เด็กภายในการดูแลขอให้มีความเชื่อมั่นในระบบการแจ้งเตือนภัยของหน่วยงานภาครัฐและเมื่อมีการเตือนภัยก็ขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานในพื้นที่อย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
สำหรับการมอบเงินในครั้งนี้นะคะ ก็ได้มอบเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินเหตุอุทกภัย เป็นค่าวัสดุซ่อมแซมที่อยู่อาศัยประจำกรณีบ้านเสียหายทั้งหลังจำนวน 19 หลัง เป็นเงินหลังละ49,000 บาท ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพเบื้องต้นเนี่ยหลังละ 3,800 บาท แล้วก็บ้านเรือนเสียหายบางส่วน1หลังค่ะเป็นเงิน 49,100 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ 1,061,800 บาทถ้วนค่ะทางนี้ค่ะก็เพื่อเป็นการเยียวยาช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นการเบื้องต้นต่อไปค่ะ
ก็เป็นการมอบนะคะเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะในกรณีบ้านเสียหายทางหลังนั่นเองนะคะและหลายคนก็อาจจะไม่มีที่อยู่ก็จะได้นำไปซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัยเพื่อจะได้รับมาใช้ชีวิตตามปกตินะคะซึ่งทางจังหวัดนราธิวาสเองก็ยืนยันนะคะว่าก็จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงมากที่สุดแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีการแจ้งเตือนบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าแต่เด็กเล็กก็ให้ฟังคำเตือนจากหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่นะคะเพื่อจะได้มีความปลอดภัยเวลาเกิดเหตุค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ